Ford ประเทศไทยประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการให้กับรถยนต์ใหม่ทั้ง 3 รุ่น ซึ่งได้แก่ All-New Ford Ranger, All-New Ford Ranger Raptor และ All-New Ford Everest พร้อมประกาศราคาจำหน่ายและเปิดรับจองแล้ว โดยราคาของรถแต่ละรุ่น และคุณสมบัติเบื้องต้นมีดังต่อไปนี้ All-New Ford Ranger รุ่น Sport ราคาเริ่มต้น 929,000 บาท โดยมีขุมพลังทางเลือกเดียว คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ ความจุ 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 170 PS แรงบิดสูงสุด 405 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด และมีรุ่นระบบขับเคลื่อน 4x4 ให้เลือกด้วย All-New Ford Ranger รุ่น Wildtrak ราคาเริ่มต้น 999,000 บาท มี 2 ขุมพลังทางเลือก ขุมพลังแรกจะเหมือนกับในรุ่น Sport ส่วนทางเลือกที่เพิ่มเข้ามาก็คือเครื่องยนต์ดีเซลไบเทอร์โบ ความจุ 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 210 PS แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด และแน่นอนว่ามีรุ่นระบบขับเคลื่อน 4x4 ให้เลือกด้วย และรุ่นสำคัญอย่าง All-New Ford Ranger Raptor มีราคาอยู่ที่ 1,869,000 บาท มาพร้อมขุมพลังทางเลือกเดียว ตามที่เราได้เคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้ นั่นก็คือเครื่องยนต์เบนซิน EcoBoost V6 Twin Turbo ความจุ 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 397 PS แรงบิดสูงสุด 583 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 Wheel Drive All-New Ford Everest รุ่น Sport ราคาเริ่มต้น 1,464,000 บาท มาพร้อมขุมพลังดีเซลเทอร์โบ ความจุ 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 170 PS แรงบิดสูงสุด 405 นิวตันเมตร ตัวเลขเดียวกันกับขุมพลังของ Ranger รุ่น Sport มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4x2 และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด All-New Ford Everest รุ่น Titanium Plus ราคาเริ่มต้น 1,854,000 บาท มาพร้อมขุมพลังดีเซลไบเทอร์โบ ความจุ 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 210 PS แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร ตัวเลขเดียวกันกับขุมพลังของ Ranger รุ่น Wildtrak มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4x4 และเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ทุกรุ่นมาพร้อมการรับประกันคุณภาพรถยนต์ใหม่จากโรงงานนาน 5 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดถึงก่อน และฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ถือว่าโดยรวมราคาที่ประกาศออกมาน่าจะถูกใจสาวกที่รอคอยกันอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะ Ranger Raptor ที่เคยมีการคาดการณ์จากหลายฝ่าย ว่าอาจจะมีลุ้นทะลุ 2 ล้านบาทขึ้นไป หรือต่ำกว่าไม่มากนัก นั่นทำให้เจ้าตลาดอย่าง Isuzu D-Max และ Toyota Hilux Revo อาจจะรู้สึกถึงภัยคุกคาม ที่อาจจะไม่ส่งผลกระทบมากนัก แต่ก็น่าจะแรงพอที่จะทำให้สูญเสียตลาดไปได้พอสมควร ส่วน Mitsubishi Triton อาจจะต้องรอการปรับโฉมใหม่หมดทั้งคัน ภายในปีนี้ หรือต้นปีหน้าเป็นอย่างช้า หากยังต้องการเป็นคู่แข่งที่สูสีของ Ford Ranger โฉมใหม่ได้ รายละเอียดเพิ่มเติมของ Ford ทั้ง 3 รุ่น สามารถดูได้ที่เว็บไซต์ ford.co.th หรือสอบถามจากตัวแทนจำหน่าย Ford ทั่วประเทศ
Get me sane, the beauty of the stain. You'll be my downfall, baby. You'll be my great undoing. Get me home. You can sing me home. Get me sane, the beauty of the stain. You'll be my downfall, baby. You'll be my great undoing.
ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญคุณวิชิตว่องวัฒนาการ กรรมการผู้จัดการฟอร์ดประเทศไทย ให้เกียรติขึ้นบนเวที
สวัสดีครับ สวัสดีครับ รถสวยไหมครับ ทั้ง3คัน ถ้าสวยขอเสียงตบมือหน่อยครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าทุกท่านเนี่ยได้ฟังจากทั้งสองท่านและทุกท่านที่พูดมาแล้วเนี่ยต้องตื่นเต้นไปกับผมแน่นอนสำหรับรถทั้ง3รุ่นนี้นะครับ ตื่นเต้นกับเทคโนโลยีมากมายที่อัดแน่นได้ไปกับตัวรถอันนี้นะครับ ต้องบอกว่ารถทั้ง 3 รุ่นนี้หลังจากที่เราเผยโฉมไปนะครับ กระแสตอบรับเนี่ยดีเกินคาด หลายท่านถามว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่นะครับ และบัดนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนตั้งคำถามแล้วรถดีขนาดนี้สเปคดีขนาดนี้ราคาเนี่ยนะครับจะตั้งไว้ที่เท่าไหร่ ผมมีหน้าที่ขึ้นมาประกาศราคารถทั้ง 3 รุ่นที่อยู่บนเวที แล้วก็จะเพิ่มเติมอีก 2 รุ่นที่จอดอยู่ข้างล่างด้วยนะครับ โดยผมจะเริ่มจากด้านขวามือของผมก่อนนะครับ ก็คือ Next Gen Ranger Next Gen Ranger เนี่ยนะครับ เราจะเปิดราคา 2 รุ่นนะครับ ผมจะเริ่มต้นที่รุ่นแรกนะครับที่จอดอยู่ด้านล่าง Next Gen Ranger Sport นะครับ ราคาเริ่มต้นที่ 929,000 บาทเท่านั้นเองครับ คันนี้นะครับรอๆเลยนะครับ Next Gen Ranger Wildtrak ราคาคันนี้นะครับ อยู่ที่ 999,000 บาทนะครับ ต้องบอกว่าเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับ แล้วก็เป็นรถที่มีสเปคสูงมากนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่จอดอยู่ด้านซ้ายมือผมนะครับ ต้องบอกว่าหลายๆคนเนี่ยเห็นรถแล้วอยากจะทราบราคาว่ารถ2รุ่นนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ สวยขนาดนี้สเปคขนาดนี้ โดยผมจะเริ่มต้นจากคันสีน้ำเงินนะครับ Next Gen Everest ที่เป็นรุ่นสปอร์ต รุ่นนี้รุ่นสปอร์ตนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,464,000 บาทครับ โอเค รถที่หลาย ๆ ท่านรอคอยอีกคันหนึ่งนะครับ Next Gen Everest Titanium Plus รุ่นนี้ต้องบอกว่าหลาย ๆ คนเนี่ยนะครับจะเล่นรถให้สุดนะครับ ก็ต้องเป็นรุ่นนี้นะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 1,854,000 บาทครับ เอาละ ผมเชื่อว่ามาถึงเวลาที่หลาย ๆ คนเนี่ยรอคอยแล้วนะรถที่เป็น flagship นะครับที่เป็นเรือธงของเราคันนี้เลยครับ Next Gen Ranger นะ Raptor ของเรา หลาย ๆ คนเนี่ยนะครับผมติดตามข่าวสารอยู่บอกว่าต้องเกิน 2 ล้านแน่นอนนะสำหรับ V6 สเปคขนาดนี้ ผมขอประกาศราคาเลยนะครับ Next Gen Ranger Raptor คันนี้ ราคาอยู่ที่ 1,869,000 บาทครับ มาพร้อมกับสเปคขนาดนี้นะครับ เครื่องยนต์ V6 3 ลิตร เทอร์โบคู่ ให้กำลังถึง 397 PS ต้องบอกว่าเป็นราคาที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ นะครับ และรถทุกรุ่นนะครับ Next Gen ทุกรุ่นที่จอดอยู่ตรงนี้ แล้วรวมถึงรถในอนาคตที่เราจะเปิดตัว Next Gen เนี่ย จะให้ warranty ที่เป็น Factory Warranty หรือที่เรียกว่า Bumper to Bumper Factory Warranty 5 ปี 150,000 กิโล เรียกว่าขับแล้วสบายใจอุ่นใจกันไปเลยนะครับ และทุกคันนะครับยังมาพร้อมกับ Ford Ensure ประกันภัยชั้นหนึ่งนานอีก1ปีครับ ต้องบอกว่าขับแล้วสบายใจกันไปเลยนะครับ สำหรับการเปิดจองในครั้งนี้นะครับ Ford เราได้ยกระดับประสบการณ์การซื้อรถเนี่ยผ่านช่องทางออนไลน์ โดย การใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Immersive Edge Technology เป็นความร่วมมือระหว่าง Ford กับ Google นะครับ ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าไปดูรถเสมือนจริง ผ่าน 3D ผ่าน AR เพิ่มความสะดวกสบายในการตัดสินใจซื้อผ่านอุปกรณ์มือถือทำให้สามารถเข้าไปจองรถง่ายดายมากยิ่งขึ้น ผ่านทางช่องทางออนไลน์ที่ ford.co.th ครับ ตามที่คุณไดแอนได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าเราเนี่ยไม่ได้เน้นที่การส่งมอบรถที่มีคุณภาพระดับโลกให้กับลูกค้าเท่านั้น เรายังเน้นการมอบประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมให้กับลูกค้า ผ่านนวัตกรรมการบริการที่ออกแบบให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า ยกระดับการบริการให้สูงขึ้น ดูแลลูกค้าทุกคนเปรียบเสมือนคนในครอบครัวเดียวกันครับ และวันนี้นะครับ เป็นโอกาสสำคัญอีกวันหนึ่งที่ Ford เปิดตัว Ford Generation ใหม่ ที่มาพร้อมกับนวัตกรรมการบริการใหม่ๆ สร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเราครับ ในนามของ Ford ประเทศไทยนะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่มาในงานนี้ และขอเรียนเชิญทุกท่านสัมผัสกับ Ford Generation ใหม่ได้ตามอัธยาศัย ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณคุณวิชิตว่องวัฒนาการ
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ